ครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะครับที่กรุงเทพนะครับกับช่อง Bao rin ถนนราชดำเนินนะครับวันนี้พามาดูบรรยากาศสวยงาม ท้องฟ้าสดใสนะครับ ตอนนี้อยู่ถนนราชดำเนินกลางนะครับมุ่งหน้าไปทาง อนุสาวรีย์นะครับประชาธิปไตย นี่ครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลวันพ่อนะครับห้าธันวา ถนนราชดำเนินนะครับก็ก็ จัดดอกไม้สวยงามนะครับ วันนี้ท้องฟ้าสดใสจริงๆนะครับ เมฆก็สวยนะครับ นี่คือถนนราชดำเนินนะครับผมก็จะ ออกไปทางถนนดินสอนะครับไป เสาชิงช้านะครับนี่ เลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะครับถนนดินสอแล้วก็ ตรงเสาชิงช้า นี่ครับ อยู่หน้าวัดสุทัศน์นะครับวันนี้ก็ พาเที่ยวนะครับในกรุงเทพนะครับก็บนเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ ฝั่งพระนคร ก็เวลาก็ประมาณเที่ยงนะครับเที่ยงกว่าๆนี่คือบริเวณโดยรอบนะครับเสาชิงช้า นี่ครับวัดสุทัศน์นะครับ มาทางถนนดินสอนะครับก็จะไปต่อที่ถนนเจริญกรุงนะครับ นี่ครับถนนเจริญกรุงนะครับมุ่งหน้าไปทางสนามหลวงนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับกรุงเทพมหานครนะครับช่วงกลางวัน แถวนี้ก็จะเป็นตลาดบ้านหม้อนะครับฝั่งซ้าย ตรงสี่กักพญาศรีนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกสะพานมอญนะครับถนนเจริญกรุง คลอง คูเมืองนะครับข้างหน้านี้ เลี้ยวซ้ายก็ไปทางปากคลองนะครับปากคลองตลาด ทางขวาก็จะไปสนามหลวง นี่ครับแยกสะพานมอญนะครับตรงนี้ เลี้ยวขวาไม่ได้นะครับวิ่งรถทางเดียว ตรงไปนะครับไป ออกวัดโพนะครับ ถนนสนามชัย เขาก็เตรียมงานนะครับเตรียมงานวันพ่อนะครับวันที่ห้าธันวานะครับ วันพ่อแห่งชาตินะครับ วันนี้ก็วันที่สามนะครับวันที่ผมรีวิวนี่ นี่ครับจิตอาสานะครับนี่ที่เดินไปเดินมานี่นะครับ ใส่เสื้อเหลือง ก็เข้ามาช่วยงานนะครับ ข้างหน้านะครับวัดโพนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็น พระบรมมหาราชวังนะครับวัดพระแก้ว ถนนสนามชัยนะครับ มุ่งหน้าไปทางสนามหลวงนะครับฝั่งขวาเขาก็เตรียมงานนะครับเตรียมงานวันพ่อวัน ที่ห้าธันวานะครับสองห้าหกสาม มีซุ้ม อะไรต่างๆนานานะครับ นี่ครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดพระแก้ว วันนี้ท้องฟ้าสวยงามนะครับ นี่คือกรุงเทพมหานครนะครับ เมืองหลวงนะครับ <laughs> หรือว่าบางกอกนะครับคนสมัยก่อนก็จะเรียกบางกอก ฝั่งขวานะครับกระทรวงกลาโหมนะครับ นี่แหละครับบางกอกเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> สวยงามจริงๆนะครับ เลี้ยวซ้ายไม่ได้นะครับถนนหน้าพระลาน ตรงไปนะครับฝั่งซ้ายก็สนามหลวง ฝั่งขวาก็จะเป็นศาลนะครับ บรรยากาศสวยงามจริงๆครับวันนี้ดูนะครับต้นมะขามอยู่ข้างสนามหลวงนะครับ ท้องฟ้าสดใสจริงๆนะครับ ก็จะไปทางถนนลาดดำเนินนะครับวันนี้ก็จะอยู่ วิ่งไปมานะครับแถวนี้นะครับสนามหลวงนะครับไปลาดดำเนิน ไปจนถึงโน่นนะครับสวนอัมพรนะครับ ดูที่ว่าจะเป็นยังไงนะครับช่วงนี้ เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะไปปิ่นเกล้านะครับขึ้นสะพานปิ่นเกล้า ตรงไปก็ ถนนลาดดำเนินกลางนะครับ นี่ ก็รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับประมาณสักเที่ยงกว่าๆนะครับของ วันพุธนะครับ วันนี้วันวันวันที่สามนะครับวัน พฤหัสนะมั้งนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศถนนราชดำเนินกลางนะครับ ถนนที่สวยงามที่สุดนะครับในกรุงเทพนะครับเส้นหนึ่ง กว้างนะครับ ไม่มีเสาไฟฟ้านะครับไม่มีสายไฟ ข้างหน้าก็จะเป็นแยก คอกวัวนะครับตรงนี้ เลี้ยวซ้ายก็จะไป ถนนข้าวสารนะครับถนน ถนนดินสอนะครับไม่ใช่ครับถนนตะนาวนะครับตรงนี้ ถนนดินสอก็อยู่โน่นนะครับอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะครับ ก็ประดับดอกไม้นะครับดอกดาวเรืองสีเหลืองนะครับเป็นสัญลักษณ์ วันพ่อนะครับ นี่ครับก็วนกลับมาที่อนุสาวรีย์นะครับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะตรงไปถนนราชดำเนินนอกนะครับพาเที่ยวกันวันนี้ พา นั่งรถเที่ยวกรุงเทพนะครับหลังจากที่ทริปก่อนๆก็ เที่ยวต่างจังหวัดนะครับวันนี้ก็กลับมา ทำงานแบบปกติแล้วนะครับ หลังจากส่งของให้ลูกค้าเสร็จนะครับก็ เลาะนะครับวันนี้ก็พาทุกคนนั่งรถเที่ยวไปด้วยกัน ถนนราชดำเนินนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกนะครับป้อมมหากาฬนะครับนี่ ก็ตรงไปนะครับถนนราชดำเนินนอกนะครับ ตรงนี้ก็คือแยกผ่านฟ้านะครับ ก็ถือว่า สวยงามนะครับถนนราชดำเนิน เลี้ยวซ้ายผ่านได้นะครับผมก็จอดติดอยู่ นึกว่าเขาไม่ให้ไปนะครับ นี่ครับถนนราชดำเนินนอกนะครับถนนที่มีต้นมะขามเยอะๆนะครับ ถนนต้นเส้นนี้นะครับเขาตรงต้นมะขามนะครับเขาก็จะ เอาหลอดไฟเล็กๆนะครับมาห้อยไว้นะครับกลางคืนเขาก็จะเปิด เป็นแสงสีทองและยิบยับนะครับ ถ้าใครได้มาเที่ยวกลางคืนนะครับก็จะเห็น ต้นมะขามเป็นสีทองเลยนะครับสำหรับช่วงนี้ ช่วงเทศกาลวันพ่อนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นแยกจปรนะครับเขาก็จะ รถที่วิ่งไปทางซ้ายนะครับเขาก็จะไปขึ้นสะพาน พระรามแปดนะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไปทางปิ่นเกล้านะครับ ผมก็จะตรงไปนะครับถนน ราชดำเนินนะครับ ตรงไปทางนู้นนะครับลานพระรูป นี่ครับ ต้นมะขามทุกต้นนะครับเขาก็จะ เอาหลอดไฟมาห้อยไว้นะครับมาวางไว้เต็มเลยนะครับ กลางคืนเขาก็จะเปิดไฟนะครับ ต้องบอกว่า สวยงามนะครับถ้า ใครได้มาเที่ยวกลางคืนนะครับผมก็ไม่ ไม่ได้มานะครับแต่ก่อนเคยมาเห็น หลายปีก่อนนะครับ ตรงนี้ก็แยกมัคควานนะครับตรงนี้ ช่วงเฉลิมฉลองนะครับวันพ่อแห่งชาตินะครับห้าธันวา ตรงนี้ก็จะเป็นถนน พิษณุโลกนะครับนี่ เลี้ยวซ้ายก็ไป เทเวศนะครับ ไปบางลำพูอย่างนี้นะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปนางเลิ้ง ต้องบอกว่าสวยงามจริงๆนะครับสำหรับถนน สายนี้นะครับถนนราชดำเนิน นี่ครับข้างหน้าก็จะเป็นลานพระรูปทรงม้านะครับ หรือว่าสวนอัมพรนะครับตรงนี้เขาก็จะจัดงานนะครับ เขาก็ให้รถทุกคันเลี้ยวขวานะครับไม่ให้ตรงไป ก็พามาดูบรรยากาศนะครับสวยงามนะครับของ กรุงเทพนะครับวันนี้ท้องฟ้าสดใสจริงๆผมก็เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ช่อง Bao rin สวัสดีครับ